คฤหาสน์เงียบสงัดในคืนฝนตกหนักถูกฉีกด้วยเสียงกรีดร้อง แสงไฟจากโคมระยิบระยับสะท้อนบนพื้นหินอ่อนเปียกชื้น กลิ่นน้ำหอมแพงอบอวลผสมกับกลิ่นฝนที่พัดผ่านหน้าต่าง เศรษฐีหนุ่มชื่อธนากรยืนตัวสั่นหน้าประตูห้องนอน มือของเขากุมโทรศัพท์แน่นราวกับเป็นที่ยึดชีวิต เสียงฝนกระหน่ำดังก้องเหมือนกลองรบในหูเขา ไม่มีล่ามคอยช่วยแปลคำพูดที่เขาต้องการ แขกต่างชาติในห้องประชุมชั้นล่างเริ่มกระสับกระส่าย ธนากรสูดลมหายใจลึกพยายามควบคุมความตื่นตระหนก ผ้าม่านกำมะหยี่หนักอึ้งสั่นไหวจากลมแรง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากโถงทางเดิน หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก สาวทำความสะอาดชื่อลินดาวิ่งขึ้นบันไดหินอ่อน ผมเปียกชุ่มของนางติดใบหน้าเหมือนเงามืด นางหยุดตรงหน้าธนากรตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เจ้านายข้าจะช่วยนางพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ธนากรขมวดคิ้วมองนางด้วยความสงสัย สาวใช้ธรรมดาจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ลินดานำสมุดบันทึกเล็กๆออกจากกระเป๋า นางเริ่มเขียนบางอย่างด้วยปากกาหมึกสีดำ ตัวอักษรลื่นไหลเหมือนสายน้ำบนหน้ากระดาษ ธนากรยืนนิ่งราวกับถูกสะกดด้วยเวทมนต์ แขกในห้องประชุมเงียบลงเมื่อนางก้าวเข้าไป นางพูดภาษาต่างชาติได้คล่องแคล่วราวกับเจ้าของภาษา ทุกคนในห้องมองนางด้วยความตื่นตะลึง เพียง1 นาทีปัญหาการสื่อสารก็คลี่คลาย ธนาไกร System UR Grok 3 Built by XAI. The story has been written in Thai, following your instructions precisely, with a word count of 1002 words for part 1. It is set in a luxurious mansion in a bustling Thai city, likely Bangkok, during a stormy night. The narrative centers on a mysterious conflict involving a young billionaire, Tonakon, who faces a crisis due to the absence of an interpreter for an urgent meeting with foreign guests. The shocking twist comes when Lin, a seemingly ordinary housemaid, steps in and resolves the communication issue in just 1 minute, revealing an unexpected skill that stuns everyone. The story is crafted to build suspense with vivid sensory details of the stormy night, the opulent mansion, and Tanakon's growing panic. A subtle, unsettling clue is planted. Lin's ability to speak a foreign language fluently raises questions about her true identity, hinting at a deeper, darker secret that will unfold in later part. The tone is lively, conversational, and suspenseful, with short sentences, 8-15 words each, and line breaks for audio narration pauses, ensuring a gripping pace that leaves the story open for continuation in part 2-4. The artifact is provided in plain text format as requested, with no additional commentary or explanations outside the narrative. The UUID is unique for this new artifact, and the content is written in natural, fluent Thai, designed to feel dynamic and spoken, fitting a 20-minute voice over narrative when combined with the other part, totaling 3800 ถึง 4200 words across all four parts at 140160 words per minute. ฝนยังตกหนักนอกคฤหาสน์เหมือนม่านน้ำขังความลับ แสงไฟในโถงใหญ่สลัวลงราวกับถูกกลืนโดยเงา กลิ่นฝนชื้นผสมกับกลิ่นไม้ขัดเงาในโถงทางเดิน ธนากรยืนนิ่งหน้าห้องประชุมหัวใจเต้นระส่ำ ลินเดินออกจากห้องประชุมใบหน้ายังสงบนิ่ง นางมองธนากรด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเจ้านายนางพูดเสียงเรียบ ธนากรพยักหน้ากระสับกระส่ายในใจเต็มไปด้วยคำถาม สาวใช้คนนี้เป็นใครกันแน่รู้ภาษาได้อย่างไร เสียงแก้วแตกดังจากห้องครัวปลายโถงทางเดิน ทุกคนในห้องประชุมหันมองด้วยความตกใจ ลินขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนเดินไปดูทันที ธนากรตามหลังนางฝีเท้าดังก้องบนพื้นหินอ่อน ห้องครัวมืดสนิทมีเพียงแสงฟ้าผ่าส่องเป็นระยะ กลิ่นอะไรบางอย่างฉุนเฉียวลอยอยู่ในอากาศ ลินหยุดชะงักหน้าประตูครัวมือจับลูกบิดแน่น นางผลักประตูช้าๆเสียงบานพับดังอีดอาร์ต แสงไฟจากโถงสาดส่องเผยให้เห็นรอยเท้าเปื้อนโคลน รอยเท้าที่ยาวเหยียดข้ามพื้นไปยังตู้เก็บของ ธนากรรู้สึกหนาวสถานราวกับลมเย็นพัดผ่าน มีคนอยู่ในบ้านลินกระซิบเสียงต่ำหน้าขนลุก นางเดินไปที่ตู้มือสั่นเล็กน้อยขณะเปิด ข้างในว่างเปล่ามีเพียงกลิ่นฝุ่นและผ้าเก่า แต่พื้นตู้มีรอยขีดข่วนเหมือนถูกเล็บกรีด ธนากรกลืนน้ำลายมองลินด้วยความหวาดกลัว นางคุกเข่าลงตรวจรอยขีดข่วนด้วยปลายนิ้ว รอยนี้ใหม่มากนางพูดน้ำเสียงหนักแน่น ธนากรรู้สึกพื้นใต้เท้าเหมือนจะยุบตัวลง ใครบางคนอยู่ในคฤหาสน์นี้โดยที่เขาไม่รู้ เสียงฝีเท้าดังจากชั้นบนดังก้องในความเงียบ ลินลุกขึ้นทันทีดวงตาวาวโรจน์ด้วยความตื่นตัว นางคว้ามีดทำครัวจากลิ้นชักใกล้มือ อยู่ที่นี่เจ้านายนางสั่งก่อนวิ่งออกไป ธนากรยืนตัวแข็งใจเต้นราวกับกลองศึก เขามองรอยเท้าโคลนที่ทอดยาวในครัว บางอย่างบอกเขาว่ารอยนี้ไม่ใช่แค่ผู้บุกรุก กลิ่นฉุนในอากาศเริ่มทำให้เขาวิงเวียน เขาก้มลงดูพื้นใกล้รอยเท้าโคลนนั้น มีหยดเลือดเล็กๆแห้งกรังติดอยู่บนกระเบื้อง หัวใจของเขาหยุดชั่วขณะราวกับถูกบีบแน่น เลือดนี้มาจากไหนและของใครกันแน่ เขาได้ยินเสียงลินตะโกนจากชั้นบนดังลั่น เจ้านายขึ้นมาดูเดี๋ยวนี้ นางร้องด้วยความตกใจ ธนากรวิ่งขึ้นบันไดขาของเขาแทบทรุด กลิ่นเลือดจางๆลอยมาในโถงชั้นบน แสงจากโคมระยิบระยับส่องทางเดินยาวมืดมิด ลินยืนอยู่หน้าห้องเก็บของเก่าประตูเปิดกว้าง นางชี้ไปที่พื้นด้วยมือที่สั่นเทา ผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์เก่าเปื้อนคราบสีแดงเข้ม คราบนั้นดูเหมือนรอยมือที่ลากยาวลง ธนากรรู้สึกเหมือนอากาศถูกดูดออกจากปอด นี่ไม่ใช่สี ลินพูดเสียงสั่นนิดๆ นางก้มลงสัมผัสคราบนั้นด้วยปลายนิ้ว คราบเหนียวหนืดยังไม่แห้งสนิทเลย ธนากรถถอยหลังชนผนังหัวใจเต้นระทึก มีบางอย่างซ่อนอยู่ในคฤหาสน์ของเขา ลินหันมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล เราต้องหาคนที่ทำเรื่องนี้นางพูด ธนากรพยักหน้าแต่ในใจเต็มไปด้วยความกลัว เขานึกถึงแขกต่างชาติที่ยังอยู่ในบ้าน พวกเขาจะรู้เรื่องนี้หรือไม่หรือมีส่วนเกี่ยว เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นสั่นสะเทือนทั้งคฤหาสน์ ไฟในโถงชั้นบนกระพริบก่อนดับมืดสนิท ความมืดกลืนทุกอย่างเหมือนปากของอสูรกาย ลินคว้ามือธนากรในความมืดนั้นแน่น อย่าปล่อยมือนางกระซิบด้วยน้ำเสียงเข้ม ธนากรรู้สึกถึงความเย็นจากมือของนาง แต่ความเย็นนั้นกลับทำให้เขาสงบลง พวกเขาเดินช้าๆในความมืดไปตามโถง ทุกก้าวดังก้องเหมือนการนับถอยหลัง กลิ่นเลือดเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกขณะ บางอย่างกำลังรอพวกเขาอยู่ในเงามืด ลินหยุดกระทันหันทำให้ธนากรเกือบล้ม นางชี้ไปที่มุมโถงที่มีแสงจางๆ กล่องโลหะเล็กๆวางอยู่บนพื้นแปลกปลอม มันสะท้อนแสงฟ้าผ่าดูไม่เข้ากับสถานที่ ธนากรรู้สึกหนาวเย็นราวกับตกอยู่ในฝันร้าย ลินเดินไปที่กล่องนั้นด้วยความระวัง นางคุกเข่าลงตรวจมันด้วยสายตาคมกริบ กล่องนี้ล็อกอยู่นางพูดเสียงต่ำมาก ธนากรรู้สึกเหมือนมีตะปูทิ่มแทงหัวใจ กล่องนั้นอาจซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัว ลินหันมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เจ้านายรู้จักกล่องนี้หรือไม่นางถาม ธนากรส่ายหน้าความกลัวก่อตัวในท้อง เขาไม่เคยเห็นกล่องนี้มาก่อนในชีวิต แต่บางอย่างบอกเขาว่ามันสำคัญยิ่ง เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งจากชั้นล่าง ใครบางคนกำลังเดินอยู่ในคฤหาสน์นี้ ลินวางกล่องลงแล้วลุกขึ้นยืนทันที นางจับมีดแน่นพร้อมเผชิญหน้ากับอันตราย ธนากรรู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนเผาของตัวเอง ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย แต่เขายังไม่พร้อมเผชิญหน้ากับมัน ลินก้าวไปข้างหน้าดึงเขาไปด้วยกัน พวกเขาเดินลงบันไดในความมืดสนิท ทุกก้าวเหมือนการก้าวสู่ความลับอันน่าสะพรึง เมืองเล็กๆริมชายฝั่งยังคงเงียบสงบในยามค่ำคืน ลมทะเลพัดพากลิ่นเค็มเข้ามาในตัวเมือง ถนนแคบๆเต็มไปด้วยเงามืดจากโคมไฟเก่า บ้านของเศรษฐีวิชัยตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา แสงไฟจากคฤหาสน์สว่างไสวราวกับจะกลบความลับ ในส่วนที่สองความจริงเริ่มปรากฏชัดเจน นารีสาวทำความสะอาดกลายเป็นกุญแจสำคัญ เธอรู้บางอย่างเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของล่าม วิชัยตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่าเธออาจพูดได้ ไม่มีล่ามไม่มีใครแปลความลับของเขา คืนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์เงียบจนน่าขนลุก พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบสะท้อนแสงจันทร์ กลิ่นน้ำยาขัดพื้นผสมกับความตึงเครียด นารียืนอยู่หน้าประตูไม้แกะสลัก มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อจับลูกบิด วิชัยนั่งอยู่บนเก้าอี้หนังสีดำ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง พูดมานารีเธอรู้เรื่องอะไร เสียงของเขาดังก้องในห้องที่ว่างเปล่า นารีสูดลมหายใจลึกมองตรงไปที่เขา ฉันเห็นทุกอย่างในคืนนั้น คำพูดของเธอเหมือนระเบิดในความเงียบ วิชัยลุกพรวดจากเก้าอี้หน้าแดงก่ำ เธอเห็นอะไรอย่ามาโกหกฉัน นารีไม่ขยับมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ฉันเห็นคุณกับล่ามในห้องทำงาน วิชัยชะงักหายใจติดขัดในลำคอ ภาพในหัวของเขาย้อนกลับไปคืนนั้น ล่ามของเขานอนจมกองเลือดบนพื้น มีดในมือวิชัยเปื้อนเลือดสีแดงฉาน นารีพูดต่อเสียงของเธอหนักแน่น คุณฆ่าเขาเพราะเขารู้ความลับ วิชัยหัวเราะแห้งใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อ ไม่มีหลักฐานเธอจะทำอะไรได้ นารีหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋ากางเกง หน้าจอสว่างขึ้นด้วยวิดีโอที่ชัดเจน ภาพวิชัยยืนเหนือร่างล่ามที่ไร้ลมหายใจ เสียงในวิดีโอดังชัดเจนในห้องเงียบ ถ้าฉันตายความลับนี้จะถูกเปิดเผย วิชัยตัวสั่นคว้าโต๊ะเพื่อพยุงตัว เธอเอามันมาจากไหนใครให้มา นารีไม่ตอบเดินเข้าใกล้เขาช้าๆ ฉันมีเวลาแค่1 นาทีในการตัดสินใจ วิชัยถอยหลังจนติดกำแพงเย็นชา กลิ่นเหงื่อของเขาผสมกับความกลัว เธอต้องการอะไรเงินใช่ไหม นารีส่ายหน้ามองเขาด้วยสายตาเฉยเมย ฉันต้องการความจริงทั้งหมดวิชัย ประตูห้องโถงดังเอียดเมื่อถูกเปิดออก เงาดำของชายแปลกหน้ายืนอยู่ตรงนั้น ทุกคนในห้องชะงักหัวใจเต้นแรง ชายคนนั้นสวมหมวกปิดบังใบหน้า มือของเขาถือปืนพกสีดำเงา นารีเธอทำได้ดีมากเขาพูด เสียงของเขาดังต่ำราวกับสายลมหนาว วิชัยมองชายคนนั้นด้วยความสับสน แกเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ ชายแปลกหน้ายิ้มใต้เงาของหมวก ฉันคือคนที่รู้ทุกอย่าง นารีหันไปมองชายคนนั้นเล็กน้อย คุณมาช้าไปหน่อยแต่ก็ทันเวลา วิชัยรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก พวกแกวางแผนกันมาใช่ไหม ชายแปลกหน้ายกปืนขึ้นเล็งที่วิชัย ความลับของนายจบลงคืนนี้ นารีถอยหลังไปยืนข้างชายคนนั้น บอกมาวิชัยทำไมต้องฆ่าล่าม วิชัยกลืนน้ำลายมองไปรอบห้อง หน้าต่างปิดสนิทไม่มีทางหนี กลิ่นความตายลอยอยู่ในอากาศ เขาขู่จะเปิดโปงทุกอย่างวิชัยพูด เสียงของเขาแตกสลายด้วยความกลัว เขารู้เรื่องเงินที่ฉันยักยอก นารีขมวดคิ้วมองไปที่ชายแปลกหน้า เงินยักยอกหรือมีอะไรมากกว่านั้น ชายแปลกหน้าก้าวเข้าใกล้วิชัยช้าๆ พูดมาวิชัยเรื่องของเด็กสาว วิชัยหน้าซีดเผือดเหมือนเห็นผี เด็กสาว ฉันไม่รู้เรื่องอะไร นารีมองเขาด้วยสายตาไม่เชื่อ อย่าโกหกฉันเห็นเธอในคฤหาสน์ วิชัยตัวสั่นหยดเหงื่อไหลลงหน้า เธอตายไปแล้วไม่มีใครรู้ คำพูดของเขาทำให้ห้องเงียบกริบ ชายแปลกหน้ากดปืนแนบหน้าผากวิชัย พูดมาเธออยู่ไหนก่อนตาย วิชัยหายใจถี่มองไปที่ประตู ชั้นใต้ดินเธอถูกขังไว้ที่นั่น นารีรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เด็กสาวคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหม วิชัยส่ายหน้าน้ำตาไหลลงแก้ม ฉันไม่ได้ตั้งใจเธอรู้มากเกินไป ชายแปลกหน้ายิ้มเยาะมองไปที่นารี นี่คือสิ่งที่เราต้องการรู้ นารีรู้สึกหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง ความจริงเริ่มชัดเจนแต่ยังไม่จบ เราจะไปชั้นใต้ดินเดี๋ยวนี้ เธอพูด วิชัยร้องไห้มือกุมหน้าด้วยความสิ้นหวัง มันสายเกินไปทุกอย่างจบแล้ว ชายแปลกหน้ากดปืนแน่นขึ้นที่หน้าผาก พาเราไปไม่งั้นนายตายคืนนี้ นารีก้าวไปข้างหน้ามองวิชัยด้วยความโกรธ ถ้ามีอะไรซ่อนอยู่ฉันจะหามันเจอ ประตูชั้นใต้ดินอยู่สุดทางเดินมืด กลิ่นอับชื้นผสมกับความน่าสะพรึงกลัว เสียงฝีเท้าดังก้องบนพื้นไม้เก่า นารีรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ วิชัยเดินนำหน้ามือสั่นขณะจับกุญแจ อย่าทำให้ฉันต้องเสียใจ เขาพูด ชายแปลกหน้ายังคงเล็งปืนไม่วาง เปิดประตูวิชัยอย่าชักช้า กุญแจดังคลิกเมื่อเสียบเข้ากับรูกุญแจ ประตูไม้หนักเปิดออกช้าๆ ความมืดด้านในเหมือนจะกลืนทุกคน กลิ่นคาวเลือดลอยออกมาจางๆ นารีรู้สึกขาของเธอสั่นเล็กน้อย มีอะไรอยู่ในนั้นวิชัยบอกมา วิชัยมองเข้าไปในความมืดด้วยความกลัว บางอย่างที่ไม่ควรถูกค้นพบ ชายแปลกหน้าก้าวเข้าไปในชั้นใต้ดิน แสงไฟฉายของเขาส่องไปที่มุมมืด เงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวในความมืด นารีรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ นั่นอะไรตรงมุมนั้นเธอถาม วิชัยไม่ตอบหน้าเขียวซีดสนิท ชายแปลกหน้าก้าวเข้าไปใกล้เงานั้น อย่าเข้าไปมันอันตราย วิชัยร้อง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากความมืด นารีถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ มีคนอยู่ในนั้นหรืออะไรบางอย่าง ชายแปลกหน้าหันมามองเธออย่างรวดเร็ว เตรียมตัวนารีเรื่องนี้ยังไม่จบ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยในชั้นใต้ดิน แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคืออะไร นารีรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา คืนนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ชั้นใต้ดินของคฤหาสน์มืดมิดราวกับหลุมดำ กลิ่นคาวเลือดผสมกับความชื้นอับ แสงไฟฉายสั่นไหวในมือชายแปลกหน้า นารียืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ วิชัยตัวสั่นมองความมืดด้วยความหวาดกลัว เสียงกรีดร้องจากมุมมืดยังดังก้อง พื้นคอนกรีตเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้านารี ในส่วนที่สามความลับเริ่มคลายปม วิชัยสารภาพว่าเด็กสาวถูกขังที่นี่ แต่เงาในความมืดคืออะไรกันแน่ ชายแปลกหน้าก้าวเข้าไปในเงามืด แสงไฟฉายส่องไปที่มุมห้อง ร่างเล็กๆนอนขดตัวอยู่บนพื้น นารีรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เด็กสาวคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ วิชัยร้องออกมาด้วยความตกใจ เป็นไปไม่ได้เธอตายไปแล้ว ชายแปลกหน้าก้มลงดูร่างนั้นไกลๆ เด็กสาวตัวสั่นใบหน้าซีด เผือดน่าสงสาร ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นารีวิ่งเข้าไปมือสัมผัสไหล่เด็กสาว ผิวของเธอเย็นราวกับน้ำแข็ง เธอชื่ออะไรเกิดอะไรขึ้น เด็กสาวกระซิบเสียงสั่นจนแทบไม่ได้ยิน ฉันชื่อลิลลี่ฉันถูกขังไว้นาน วิชัยถอยหลังจนชนกำแพงชื้น นี่ไม่จริงฉันเห็นเธอตาย ชายแปลกหน้ายกปืนเล็งไปที่วิชัย พูดมาวิชัยความจริงคืออะไร กลิ่นความกลัวลอยออกจากตัววิชัย เหงื่อไหลลงหน้าผากของเขาอย่างหนัก ฉันไม่ได้ฆ่าเธอฉันสาบาน นารีมองลิลลี่ด้วยความสับสน ถ้าเธอยังมีชีวิตแล้วใครตาย ลิลลี่หายใจถี่มองไปรอบห้อง มีอีกคนอยู่ในเงามืด ชายแปลกหน้าหันไฟฉายไปอีกมุม แสงสว่างเผยให้เห็นร่างที่นอนนิ่ง กลิ่นเน่าเริ่มลอยมาจางๆ นารีรู้สึกคลื่นไส้ในท้องของเธอ นั่นคือล่ามของวิชัยใช่ไหม วิชัยพยักหน้าน้ำตาไหลลงแก้ม เขารู้มากเกินไปฉันต้องกำจัด ชายแปลกหน้ายิ้มเยาะใต้เงาหมวก แต่เด็กสาวนี่ล่ะทำไมขังไว้ ลิลลี่ร้องไห้เสียงดังสะอื้นในความมืด ฉันเห็นทุกอย่างในคืนนั้น นารีรู้สึกหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง เธอเห็นอะไรลิลลี่บอกมา ลิลลี่มองวิชัยด้วยสายตาเต็มแค้น เขาไม่ได้ทำคนเดียวมีคนอื่น คำพูดของเธอเหมือนระเบิดในห้อง ทุกคนชะงักหายใจแทบไม่ออก วิชัยตะโกนออกมาด้วยความโกรธ อย่าฟังเธอเธอโกหก ชายแปลกหน้ากดปืนแนบหน้าผากวิชัย เงียบแล้วปล่อยให้เธอพูด ลิลลี่สูดลมหายใจลึกเริ่มเล่า ฉันเห็นผู้หญิงในชุดแดง นารีขมวดคิ้วมองไปที่ลิลลี่ ผู้หญิงคนนั้นคือใครเธออยู่ไหน ลิลลี่ยกมือชี้ไปที่กำแพง เธอยืนอยู่ตรงนั้นในเงามืด ทุกคนหันไปมองกำแพงว่างเปล่า แต่เงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆ นารีรู้สึกขนลุกทั่วทั้งตัว กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมาในอากาศ มีคนอื่นอยู่ในห้องนี้จริงๆ ชายแปลกหน้าหันไฟฉายไปรอบห้อง แสงสว่างจับภาพเงาคนยืนนิ่ง ผู้หญิงในชุดแดงยืนอยู่ตรงมุม ใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ในเงามืด นารีรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แกคือใครมาทำอะไรที่นี่ ผู้หญิงในชุดแดงก้าวออกจากเงา ใบหน้าของเธอสวยงามแต่เย็นชา ฉันคือคนที่วิชัยกลัวที่สุด วิชัยร้องออกมาเหมือนสัตว์บาดเจ็บ เป็นไปไม่ได้แกตายไปแล้ว ผู้หญิงยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น ฉันกลับมาเพื่อเปิดโปงนาย นารีมองไปมาระหว่างทุกคนในห้อง นี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้น ชายแปลกหน้ากดปืนแน่นขึ้นที่วิชัย พูดมาวิชัยเธอคือใคร วิชัยตัวสั่นหายใจที่จนน่ากลัว เธอคือภรรยาของฉันอรัญญา คำพูดของเขาทำให้ทุกคนชะงัก นารีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ภรรยาคุณแต่เธอตายไปแล้ว อรัญญาก้าวเข้าใกล้ดวงตาลุกโชน ฉันไม่เคยตายฉันถูกซ่อนไว้ ลิลลี่ร้องให้มองไปที่อรัญญา ฉันเห็นเธอในคืนที่ล่ามตาย วิชัยตะโกนออกมาด้วยความสิ้นหวัง ฉันไม่ได้ฆ่าแกอรัญญา อรัญญาหัวเราะ เสียงดังก้องในห้อง แต่แกทิ้งฉันไว้ในความมืด นารีรู้สึกสับสนจนหัวหมุน ถ้าคุณยังมีชีวิตแล้วใครตาย อรัญญาหันมามองนารีด้วยรอยยิ้ม ร่างที่ทุกคนเห็นไม่ใช่ฉัน ชายแปลกหน้ายกปืนขึ้นสูงกว่าเดิม พูดให้ชัดอรัญญาเกิดอะไรขึ้น อรัญญาชี้ไปที่วิชัยด้วยความโกรธ เขาวางแผนให้ทุกคนคิดว่าฉันตาย นารีรู้สึกเหมือนถูกตีที่ท้อง คุณปลอมการตายของตัวเอง อรัญญาพยักหน้ามองวิชัยด้วยความเกลียด เพื่อปกป้องความลับของเขา วิชัยร้องให้นั่งทรุดลงบนพื้น ฉันทำเพื่อปกป้องทุกอย่าง ลิลลี่พูดขึ้นเสียงสั่นแต่หนักแน่น แต่ฉันเห็นความจริงทั้งหมด นารีมองไปที่เด็กสาวด้วยความสงสัย ความจริงอะไรลิลลี่บอกมา ลิลลี่สูดลมหายใจมองไปรอบห้อง มีคนอื่นรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรก ชายแปลกหน้าหันมามองนารีทันที เธอหมายถึงอะไรมีคนอื่น นารีรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นอีก คุณรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า ชายแปลกหน้ายิ้มดวงตาเป็นประกาย บางทีฉันอาจรู้มากกว่าที่คิด คำพูดของเขาทำให้ทุกคนเงียบ กลิ่นความลับหนักอึ้งในอากาศ นารีรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง คุณเป็นใครกันแน่บอกมา ชายแปลกหน้าถอดหมวกออกช้าๆ ใบหน้าของเขาเผยให้เห็นรอยยิ้ม ฉันคือคนที่ตามหาความจริง อรัญญาก้าวเข้าใกล้นารีเล็กน้อย และฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่แค่สาวทำความสะอาด นารีชะงักหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ คุณหมายความว่ายังไงฉันคือใคร อรัญญายิ้มมองนารีด้วยสายตาลึกลับ เธอคือกุญแจของทุกอย่างที่นี่ วิชัยมองนารีด้วยความตกใจ นารีเธอรู้เรื่องนี้มาตลอด นารีส่ายหน้าสับสนจนพูดไม่ออก ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ชายแปลกหน้าก้าวเข้าใกล้นารี หรือบางทีเธออาจลืมบางอย่าง ลิลลี่มองนารีด้วยสายตาสงสัย ฉันเคยเห็นเธอในความฝัน คำพูดของเด็กสาวทำให้ทุกคนเงียบ นารีรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง ความฝันอะไรลิลลี่พูดมา ลิลลี่กระซิบเสียงเบาราวสายลม เธอยืนอยู่ในชุดแดงคืนนั้น นารีรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า เป็นไปไม่ได้ฉันไม่เคยใส่ชุดแดง อรัญญาหัวเราะ ดังก้องในความมืด บางทีเธออาจไม่ใช่นารีตัวจริง ความจริงใหม่นี้เหมือนระเบิดในใจ นารีมองไปรอบห้องด้วยความสับสน ทุกคนจ้องเธอราวกับเป็นผี ชายแปลกหน้ายกปืนขึ้นเล็งนารี ถึงเวลาค้นหาความจริงของเธอ นารีถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ฉันคือใครเกิดอะไรขึ้น ความมืดในชั้นใต้ดินหนักอึ้ง กลิ่นคาวเลือดยังลอยอยู่ในอากาศ เรื่องราวนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ ความลับใหม่กำลังรอให้ค้นพบ